รายการนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง เรื่องเล่าอาจไม่ใช่ข้อเท็จจริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เรื่องเล่าฟังเพลิน วันนี้เสนอเรื่อง ผีโรงแรม ห้อง 409 เรื่องนี้ครับ ไม่ได้มีในรายการท่องเที่ยว ไม่ได้อยู่ในหนังสือแนะนำของโรงแรม และไม่มีใครกล้าเล่าให้แขกที่มาพักฟัง เรื่องของผีห้อง 409 โรงแรมกลางกรุงเทพที่ยังคงเปิดให้บริการ แต่มีห้องหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ แม้แต่พนักงานของโรงแรมเองก็ยังเดินเลี่ยง โรงแรมแห่งนั้นตั้งอยู่บนถนนสายใหญ่ใจกลางเมือง เปิดมานานเกินกว่า 30 ปี ตึกสูง 10 ชั้น มีแขกเข้าพักตลอดทั้งปี แต่ทุกคนรู้กันดีว่า ห้อง 409 ต้องอย่าเข้าไปใกล้ตอนกลางคืน ย้อนกลับไปเมื่อ10 กว่าปีก่อน มีหญิงสาวคนหนึ่งตัก ย้อนกลับไปเมื่อ10 กว่าปีก่อน มีหญิงสาวคนหนึ่งจากต่างจังหวัดเข้ามาพักที่นี่ เธอเดินเข้ามาคนเดียว เช็คอินเรียบร้อย ขึ้นลิฟต์ไปที่ห้อง 409 ไม่มีใครคาดคิดว่า นั่นจะเป็นคืนสุดท้ายของเธอ คืนแรกไม่มีอะไรผิดปกติ แต่คืนที่สอง เธอโทรมาแผนกต้อนรับตอนตีสองบอกว่า มีคนเดินไปมาหน้าห้องทั้งคืน พนักงานขึ้นไปดูไม่มีใคร กล้องวงจรปิดก็ดับชั่วขณะพอดี เรื่องเหมือนจะจบแค่นั้น แต่คืนที่สามเธอโทรมาอีกครั้ง เสียงสั่นเครือบอกว่า มีผู้หญิงยืนอยู่หน้ากระจกในห้องน้ำทั้งที่ฉันอยู่คนเดียว ได้ยินเสียงน้ำไหลทั้งที่ยังไม่ได้เปิดก๊อก พนักงานรีบขึ้นไปเคาะห้อง ไม่มีเสียงตอบ สุดท้ายต้องใช้กุญแจสำรองเปิดเข้าไป ภาพที่เห็นก็คือ หญิงสาวคนนั้นนอนหมดสติอยู่ในอ่างอาบน้ำ ห้องล็อกจากด้านใน ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย แต่ในอ่างน้ำมีหยดเลือดจางๆ เหมือนเพิ่งละลายไป ตำรวจสรุปว่าไม่มีหลักฐานการฆาตกรรม คาดว่าเธออาจลื่นล้มหรือเส้นเลือดในสมองแตก แต่ไม่มีใครกล้ายืนยันอะไรชัดเจน หลังวันนั้น ห้อง 409 ถูกปิดเงียบโดยไม่มีประกาศ แม้จะมีคนถาม พนักงานก็เพียงตอบว่าอยู่ระหว่างซ่อม แต่ไม่มีใครเคยเห็นช่างขึ้นไปเลย เวลาผ่านไปไม่นาน โทรศัพท์ที่เคาน์เตอร์ต้อนรับก็ดังขึ้นกลางดึก ต้นสายขึ้นว่าห้อง 409 แต่เมื่อรับสายไม่มีเสียงใดๆ นอกจากลมหายใจแผ่วๆ แม่บ้านคนหนึ่งเล่าว่า วันหนึ่งเธอเดินผ่านห้อง 409 เห็นประตูเปิดแง้มอยู่เล็กน้อย เลยเดินไปจะปิดให้ แต่กลับเห็นผู้หญิงผมยาว ยืนหันหลังอยู่ตรงอ่างล้างหน้า เธอนึกว่าเป็นแขก เลยเอ่ยปากถามว่า ขอโทษนะคะ คุณลูกค้า ต้องการอะไรไหมคะ หญิงสาวคนนั้นไม่หันมาตอบ แต่กลับลอย หายเข้าไปในผนังห้องอย่างช้าๆ หลังจากวันนั้น แม่บ้านคนนั้นก็ลาออกทันที และไม่ยอมกลับมาเหยียบโรงแรมนี้อีกเลย เรื่องยังไม่จบแค่นั้นครับ มีคนจองห้องผิด ห้องใกล้เคียงเช่น 408 หรือ 410 ก็เจอเรื่องประหลาดเช่นกัน บ้างก็เห็นเงาผู้หญิงในกระจก บางคนบอกว่าตื่นมากลางดึก แล้วเจอรอยมือเปื้อนน้ำเต็มกระจกห้องน้ำทั้งที่นอนอยู่คนเดียว คืนหนึ่ง พนักงานเวรกลางคืนเดินตรวจชั้น 4 ตามปกติ แต่เจอประตูห้อง 409 เปิดอยู่เล็กน้อย กลิ่นน้ำอบจางๆลอยออกมา พอเขาเดินเข้าไป ไฟห้องน้ำก็ติดเอง ทั้งที่ปลั๊กไม่ได้เสียบ และโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เขาหยิบขึ้นมาแนบหู มีเสียงผู้หญิงร้องไห้อยู่ปลายสาย เบาๆ ช้าๆว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย เขาวางสายรีบวิ่งลงมาทันที ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ห้อง 409 อีกเลย บางคนว่าหญิงสาวที่เสียชีวิตน่าจะถูกฆาตกรรม และดวงวิญญาณยังไม่ได้รับความเป็นธรรม บางคนว่าเธอฆ่าตัวตายเพราะผิดหวังในเรื่องความรัก แต่ไม่ว่าเรื่องจริงจะเป็นอย่างไร ทุกคืนที่มืดสนิทในโรงแรมแห่งนี้ ห้อง 409 ยังคงเงียบ แต่ไม่ว่าง ขอบคุณข้อมูล บทสัมภาษณ์ และเว็บไซต์จากพันทิปเด็กดี และช่องลี้ลับหลายช่อง The Ghost Radio มีโรงแรมจริงในกรุงเทพหลายแห่งที่มีการปิดห้องถาวรโดยไม่ระบุสาเหตุซึ่งเชื่อมโยงกับข่าวเก่าเช่นหญิงสาวเสียชีวิตในห้องพักตามข่าวจากไทยรัฐและมติชนครับ ความเชื่อเรื่องเลขห้อง4และชั้น4ในโรงแรมที่บางแห่งไม่มีเลขนี้จริงๆเพราะเชื่อว่าเป็นเลขที่ไม่เป็นมงคลครับ เรื่องเล่าฟังเพลินขอบคุณที่ติดตามรับฟังสวัสดีครับ